สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ล่าสุดแบงค์ดังและนักวิเคราะห์ต่างออกมาเตือนกันให้วุ่นว่า ทะเลเดือดแล้วครับ รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐ ประกาศกร้าวกลางเวทีโลกว่า การปิดล้อมน้ำมันเถื่อนมีผลบังคับใช้ทุกที่บนโลก ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา รัสเซียสวนทันทีด้วยการส่งเซเวโรมอส เรือพิฆาตปราบเรือดำน้ำขนาดยักษ์ ออกมาแล่นประกบเรือขนส่งสินค้าจ่อหน้าบ้านนาโต้ งานนี้ปูตินกำลังส่งสัญญาณบอกประธานาธิบดีทรัมป์ว่า ถ้าแตะเรือข้าอีกลำเดียว เจอของจริงแน่ สถานการณ์กำลังล่อแหลมสุดขีด สงครามทางเรือกำลังจะปะทุหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเรือน้ำมัน หรือเรื่องของราคาน้ำมัน แต่มันคือการงัดข้อกันระหว่างมหาอำนาจที่เอากฎหมายทะเลมาเป็นเดิมพัน คุณผู้ฟังจำเรื่องกองเรือเงา หรือ Shadow Fleet ได้ไหมครับ ที่เราเคยคุยกันว่า รัสเซีย อิหร่าน เวเนซุเอลา พยายามขนน้ำมันไปขายทั่วโลกโดยไม่สนการคว่ำบาตรของสหรัฐ โดยใช้เรือเก่าๆ ปิดสัญญาณดาวเทียม แอบถ่ายน้ำมันกลางทะเล เหมือนแมวไล่จับหนู แต่ตอนนี้เกมมันเปลี่ยนจากทอมแอนเจอรี่กลายเป็นหนังสงครามแล้วครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก นี้เองครับ สหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ยกระดับการกวาดล้างกองเรือเงาแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่ใช่แค่คว่ำบาตรบริษัทเจ้าของเรือแล้วจบนะ แต่ส่งหน่วยคอมมานโดบุกยึดเรือกลางมหาสมุทรเลย เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น สอง จุดครับ จุดแรกในทะเลแคริบเบียน สหรัฐยึดเรือชื่อ เอ็ม ที Sophia ที่ขนน้ำมันดิบเวเนซุเอลา หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรลจะไปจีน และจุดที่พีคที่สุดคือ ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ใกล้ๆไอซ์แลนด์ สหรัฐไล่ล่าและยึดเรือที่ชื่อว่ามารินาร่าหรือชื่อเดิมคือเบลล่าวัน การยึดเรือมารินาร่านี่แหละครับ คือจุดแตกหัก เพราะรัสเซียอ้างว่าเรือลำนี้ชักธงรัสเซีย การที่ทหารอเมริกันบุกขึ้นเรือที่มีธงชาติรัสเซีย มันหยามเกียรติภูมิของพญาหมีขาวอย่างรุนแรงทำให้กลุ่มสายเหยี่ยวในมอสโกเดือดดาลถึงขั้นบอกว่าต้องตบหน้าสั่งสอนอเมริกาบ้าง และนั่นคือที่มาของเหตุการณ์ล่าสุดในวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบหก นี้เองครับ รัสเซียจัดหนักส่งเรือรบออกมาคุ้มกันเรือสินค้าเองเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร รัสเซียเอาจริงแค่ไหน และสหรัฐจะกล้าบวกไหม เราไปเจาะลึกกันครับ เอาละครับ เรามาดูหมากกระดานนี้กันชัดๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบหก คือ หน่วยติดตามเรืออิสระ ตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติมาก ทางตอนใต้ของโปรตุเกส ย้ำนะครับว่าใต้โปรตุเกส นี่มันหน้าประตูบ้านของกลุ่มนาโต้ชัดๆ พบเรือพิฆาตของกองทัพเรือรัสเซีย ชื่อเซเวโรมอสกกำลังแล่นประกบเรือสินค้าสองลำคือสปาบาโฟและ เอ็ม เอส กาลาเนีย ทำไมเรื่องนี้ถึงน่าตกใจ ปกติเรือรบเขาไม่มาแล่นเป็นพี่เลี้ยงเรือสินค้าธรรมดาธรรมดาหรอกครับ ถ้าของในเรือนั้นไม่สำคัญจริงๆ หรือถ้าเขาไม่ได้ต้องการจะขู่ใครบางคน เรามารู้จักตัวละครในทะเลเดือดครั้งนี้กันก่อนครับ เริ่มที่พระเอกหรือผู้ร้ายในสายตาตะวันตก เรือพิฆาตเซเวโรมอสลำนี้ไม่ใช่เรือตรวจการไก่กานะครับ มันคือเรือชั้นอูดาลอย ยาว หนึ่งร้อยหกสิบสาม เมตร หนักกว่า แปดพัน ตัน ออกแบบมาเพื่อล่าทำลายเรือดำน้ำโดยเฉพาะ อาวุธเพียบครับ มีขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ ทอร์ปิโด จรวดแซม ป้องกันภัยทางอากาศ และระบบโซน่าที่ทันสมัยมาก ลองจินตนาการดูนะครับ เรือรบที่เขี้ยวเล็บครบมือขนาดนี้ มาแล่นอยู่ในเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ มันเหมือนคุณเอารถถังมาขับนำขบวนรถบรรทุกของอะครับ ใครจะกล้าเข้าไปยุ่ง ต่อมาคือเรือที่ถูกคุ้มกัน สปาร์ตาโฟและ เอ็ม เอส กาลาเนีย สองลำนี้ในทางทฤษฎีคือเรือสินค้าพลเรือนครับ แต่ในทางปฏิบัติชาติตะวันตกกาหัวไว้ตัวแดงๆเลยว่า นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของเครือข่ายโลจิสติกทางการทหารของรัสเซีย โดยเฉพาะเจ้าสปาร์ตาโฟนี่ตัวแสบเลยครับ ประวัติโชกโชน เคยแจ้งพิกัดว่าจะไปอียิปต์ แต่สุดท้ายหักหัวเรือเข้าฐานทัพรัสเซียที่เมืองทาทัสในซีเรียเฉยเลย ข้างในตู้คอนเทนเนอร์มีอะไร ไม่มีใครรู้ครับ อาจจะเป็นเสบียง เป็นอะไหล่เครื่องจักร หรืออาจจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่รัสเซียต้องขนย้ายเงียบเลียบ ทำไมรัสเซียต้องทำแบบนี้ คำตอบเดียวเลยครับ คือการป้องปรามหรือ deterrence หลังจากที่สหรัฐยึดเรือมารินาร่าไปแล้ว รัสเซียมองว่าสหรัฐกำลังเล่นนอกกติกา และเริ่มคุกคามเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจรัสเซีย เคนต้องเล่าขยายความเรื่องมารินาร่านิดนึงครับ เรื่องนี้ดราม่ามาก เรือลำนี้เดิมชื่อเบลล่าวันครับ ถูกสหรัฐตามประกบมาเป็นอาทิตย์ เพราะสงสัยว่าขนน้ำมันเถื่อน ระหว่างที่โดนไล่ล่ากลางทะเลเนี่ย ลูกเรือเขาทำสิ่งที่เหลือเชื่อมากครับ พวกเขาทาสีธงชาติรัสเซียลงบนตัวเรือกลางทะเลทันที แล้วเปลี่ยนชื่อเรือเป็นมารินาร่า พร้อมประกาศวิทยุบอกเรือรบอเมริกาว่า เฮ้ย นี่เรือรัสเซียนะ คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่ง โอ้โห นี่มันเทคนิคเปลี่ยนสีเสื้อชัดๆ แต่สหรัฐไม่สนครับ หน่วยยามฝั่งสหรัฐบอกว่า คุณมันเรือไร้สัญชาติ เพราะคุณเปลี่ยนธงมั่วซั่ว แล้วก็บุกขึ้นยึดเลย รัสเซียโกรธมาก กระทรวงต่างประเทศรัสเซียออกแถลงการประณามทันที บอกว่านี่คือโจรสลัดยุคใหม่ชัดๆ เพราะตามกฎหมายทะเล เรือในน่านน้ำสากลจะขึ้นตรงต่อกฎหมายของประเทศเจ้าของธงเท่านั้น ใครจะมาบุกรุกไม่ได้ แต่สหรัฐเถียงกลับครับ โดยอ้างกฎหมายในประเทศตัวเองและการคว่ำบาตรบอกว่าเรือนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Shadow Fleet ที่ขนเงินไปสนับสนุนผู้ก่อการร้าย หรือละเมิดแซงชั่นเวเนซุเอลา ดังนั้นฉันมีสิทธิ์จับ คุณผู้ฟังเห็นภาพไหมครับ ฝั่งหนึ่งถือกฎหมายทะเลสากล อีกฝั่งถือกฎหมายความมั่นคงของตัวเอง แล้วเอาปืนมาจ่อกัน การส่งเรือเซเวโรมอสออกมาจึงมีความหมาย สาม อย่างครับ อย่างแรกคือปกป้องศักดิ์ศรี ปูตินต้องการบอกว่าเรือของข้าใครอย่าแตะ อย่างที่สองคือทดสอบงาน อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามีเรือรบรัสเซียแล่นประกบอยู่ นาโต้หรือสหรัฐจะกล้าส่งหน่วยคอมมานโดมาโรยตัวยึดเรืออีกไหม และอย่างที่ สาม คือ สร้างบรรทัดฐานใหม่ ถ้านี่ทำสำเร็จ ต่อไปเรือสินค้าสำคัญสำคัญของรัสเซีย หรือแม้แต่จีน อาจจะต้องมีเรือรบนำขบวนตลอด กลายเป็นขบวนคาราวานติดอาวุธกลางทะเล สถานการณ์ตอนนี้นักวิเคราะห์ทั่วโลกจับตามองตาไม่กระพริบครับ โดยเฉพาะจีน จีนนั่งไม่ติดแล้วครับ เพราะเรือ เอ็ม ที โซเฟียที่โดนยึดอีกลำน่ะ ขนน้ำมันจะไปส่งจีน ถ้าสหรัฐทำแบบนี้กับรัสเซียได้ ก็ทำกับเรือจีนได้เช่นกัน ความมั่นคงทางพลังงานของจีนกำลังสั่นคลอนครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรครับคุณผู้ฟัง มันสะท้อนว่ากฎหมายสากลกำลังจะไร้ความหมายเมื่อมหาอำนาจขัดแย้งกันครับ คำถามใหญ่ที่โลกต้องหาคำตอบคือ สหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ที่จะบังคับใช้กฎหมายของตัวเองในน่านน้ำสากลทั่วโลกกับเรือของชาติอื่นจริงหรือไม่ วอชิงตันบอกว่าทำได้ถ้าเป็นเรื่องความมั่นคงและต่อต้านการก่อการร้าย แต่มอสโก ปักกิ่ง และอีกหลายชาติบอกว่าทำไม่ได้ นี่คือการละเมิดอธิปไตย เรือพิฆาตเซเวโรมอสที่กำลังแล่นอยู่นอกชายฝั่งโปรตุเกสตอนนี้ คือคำตอบของรัสเซียครับว่า ถ้ากฎหมายคุ้มครองเราไม่ได้ เราจะใช้ปืนคุ้มครองตัวเอง ความน่ากลัวคือระยะห่างของความผิดพลาด หรือ margin of error มันแคบลงเรื่อยๆครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเรือรบสหรัฐพยายามจะเข้าไปสกัดเรือสินค้า แล้วเกิดการเฉี่ยวชน หรือมีการยิงเตือนเกิดขึ้น จากสงครามน้ำลาย อาจกลายเป็นสงครามน้ำน้ำได้ในพริบตา และที่สำคัญ โดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่คนที่ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ ส่วนปูตินก็ถอยไม่ได้ เพราะเดิมพันด้วยเกียรติภูมิชาติ งานนี้ต้องมีคนหลบ หรือไม่ก็ชนกันให้เละไปข้างหนึ่ง สรุปนะครับคุณผู้ฟัง รัสเซียส่งเรือรบเซเวโรมอสประกบเรือสินค้าสปาร์ตาโฟผ่านน่านน้ำยุโรป เพื่อตอบโต้ที่สหรัฐไล่ยึดเรือน้ำมัน ทางด้านสหรัฐเองก็ได้ยึดเรือมารินาร่าและโซเฟีย โดยอ้างมาตรการคว่ำบาตร Shadow Fleet แม้รัสเซียจะแย้งว่าเป็นเรือพลเรือน และมีธงถูกต้อง ประเด็นขัดแย้งคือเรื่องอำนาจ สหรัฐเชื่อว่ากฎหมายตนเองครอบคลุมทั่วโลก ส่วนรัสเซียยึดถือกฎหมายทะเลที่ให้สิทธิรัฐเจ้าของธง และความเสี่ยงที่สุดในตอนนี้คือ การเผชิญหน้าทางทหารโดยตรง หากสหรัฐพยายามจะสกัดกั้นเรือที่มีเรือรบรัสเซียคุ้มกัน ซึ่งอาจลุกลามเป็นสงครามระดับโลกได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดหนงเคนคนนี้ต้องขออภัย โลกหมุนด้วยผลประโยชน์ แต่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจ อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างมีสตินะครับ สวัสดีครับ